นี่นี่ เอาให้ยายหน่อยเอาให้ยายหน่อยใส่เบิ้ง นะนี่นี่ เอา ฮะ เดี๋ยว เอาไหมจูน แล้วคุณยายขอลองมาหลายรอบเลยดิ นี่ เอา เดี๋ยว
ไปมันจูนไปเอา
จูน
โอ้มาหายายโอ้ยไปเอาให้ยายเนี่ยลูก เอาให้ยายเนี่ยแม่นๆเลยเด้อ เด้อ เด้อลูกเด้อลูกจูนเด้อลูกหลาไปเอาให้ยายไป เอาให้ยายไป
มาเลย นี่จูน
เอาให้ยายไป
บ่มาขาไปยายบ่พามาหายายเด้
ไปไปค่ะ
มา
ไปค่ะไป
มาเลยมาเลยเร็ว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 
ค่ะ
อันนี้เนี่ย เอาเร็ว นี่ นี่ เอา เอาเร็วเอาให้ยายหน่อย เอาไหม อ่ะ เอาให้แน่ นี่ เอา เอา เอาจูนเอา จูน
ใดกูก็สิมาแต่งกู
เอาจูน
กูแห่กันหมากมา
เฮ้เฮ้ เอา เฮ้ ฮัลโหล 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 you
คนเดียวพวกนี้อย่างฟังจ้อง
เอียงมันตัวมันเคยได้ย่องเอียงอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งนกเอี้ยง
เคยได้ย่องอ่ะพี่โชคผ้าเอาขึ้นมาให้ย่องอ่ะ
โอ้คุณจะกัดมึงเด้เดี๋ยวว่าเนี่ย
<laughs> นี่เอาอยู่เอา จูน
ข้านกเอี้ยงอยู่
มึงมีปัญญาเขาดอกเขาปีกง่ายแล้ว เอา เอา
เบิ่งนกเอี้ยง
เฮ้ย
บัง
เป็นยังล่ะเขาสะกดจิตดิ ฮะ
ไปแล้วนกเอี้ยง
อุ้ยกูอยากงับคอมึงเด้ดิจูน นี่ นี่ เฮ้ย
เบิ่งนกเอี้ยงพุ่นนกเอี้ยงยืนอยู่พุ่น
เอามานี่
มันกินข้าวอยู่พุ่นพุ่นมันไม่อยู่มันสิมาเอาข้าวไปแล้ว
ไปแล้วเข้าไปแล้ว อันนี้ เฮ้ย คุณนาย คุณนาย คุณนาย
ทำทาเฉย
คุณนาย
เฉยเลย
คุณนาย คุณนาย <laughs> ว่าจะมาแนมหนา เอาคุณนายเอา เอาไอ้เนี่ยคุณนาย เอาคุณนาย คุณนาย ฮะ คนสวย คนสวย เอาให้แน่คนสวย จูน คนสวยหน่อยเร็ว
เอาไม่จูน
ให้คุณยายเนี่ย
เอาไหม
เฮ้ย นี่
บ่สน
สวยจังล่ะ ฮะ
เฮ็ดตานิดนิด
เอา
ตาจ้องเบิ่งเที่ยงกูได้เลย
เฮ้ เฮ้ ไม่เอาหรอก